ประเทศไทย ใช้ประโยชน์จากทะเลในทุกๆด้าน ไทยจำเป็นจะต้องมีกำลังทางเรืออันเข้มแข็งในการป้องกันผลประโยชน์ของชาติทางทะเล เพื่อเป็นหนึ่งในหลักประกันอันสำคัญของความมั่นคงของชาติ พี่น้องประชาชนชาวไทยจะต้องมีความเชื่อมั่นในกำลังทางเรือของกองทัพเรือที่สามารถปกป้องการใช้ประโยชน์จากทะเลให้มีความมั่นคงปลอดภัย อะไรคือความมั่นใจ อะไรคือเป้าหมาย และสิ่งสำคัญใดที่จะนำพากองทัพเรือของเราไปสู่คุณค่าและความหมายในสิ่งที่ประเทศและประชาชนต้องการ 10 ปีนับจากนี้ต่อไป 10 ปีแห่งการก้าวเดิน ทิศทางและเป้าหมายในการพัฒนากองทัพเรือในทศวรรษหน้า เป็นหน่วยงานความมั่นคงทางทะเลที่มีบทบาทนำในภูมิภาคและเป็นเลิศในการบริหารจัดการ สาระสำคัญและเป้าหมายหลักของวิสัยทัศน์กองทัพเรือพุทธศักราช 2567 สามารถสรุปนัยยะสำคัญได้ดังนี้ หน่วยงานความมั่นคงทางทะเลที่มีบทบาทนำในภูมิภาค คือความมุ่งมั่นที่จะพัฒนากองทัพเรือไปสู่การเป็นหน่วยงานหลักด้านความมั่นคงทางทะเลของประเทศไทย บทบาทของกองทัพเรือจะต้องมีความชัดเจนและมีขีดความสามารถสูงจนเป็นที่เชื่อมั่น จะต้องได้รับการเชื่อถือยอมรับจากกลุ่มประเทศในอาเซียน ด้วยการริเริ่มแนวทางการดำเนินงานด้านความมั่นคงทางทะเล มีบทบาทและมีส่วนร่วมสำคัญในการปฏิบัติงานเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงทางทะเลทั้งภายในภูมิภาคของอาเซียนและภูมิภาคต่างๆของโลก เป็นหน่วยงานที่ได้รับการไว้วางใจและเชื่อมั่นจากสาธารณชนว่าการปฏิบัติภารกิจใดๆ จะประสบผลสำเร็จและเป็นผลงานที่มีความโดดเด่นนำมาซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของไทยในเวทีระหว่างประเทศ หน่วยงานที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการ ยึดมั่นการพัฒนาหน่วยงานให้เป็นองค์กรขีดสมรรถนะสูงมีการกำกับดูแลองค์กรที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้ระบบการบริหารจัดการของกองทัพมีมาตรฐานระดับสากล สามารถกำหนดทิศทางการนำองค์กรและยุทธศาสตร์ได้อย่างชัดเจนและนำไปปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบการจัดเก็บสถิติข้อมูลผลการปฏิบัติงานประสิทธิภาพในการใช้จ่ายงบประมาณ ที่สามารถใช้ในการติดตามตรวจสอบและประเมินผลได้อย่างถูกต้องน่าเชื่อถือและทันต่อสถานการณ์ มีระบบการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐ ระบบการจัดการข้อร้องเรียนและข้อร้องทุกข์ที่เป็นรูปธรรม และเป็นไปตามหลักของกฎหมาย การใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ สร้างความเชื่อมั่นและพึงพอใจให้แก่ประชาชนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน และจะต้องเป็นหน่วยงานที่มีระบบการจัดการความรู้ที่มีประสิทธิภาพมุ่งสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มีขีดสมรรถนะสูงตามเกณฑ์คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐอย่างต่อเนื่อง นี่คือวิสัยทัศน์กองทัพเรือพุทธศักราช 2567 ที่หลายภาคส่วนทั้งในและนอกกองทัพเรือ ผู้บริหารและกำลังพลในทุกระดับของกองทัพเรือมีส่วนร่วมในการกำหนดเป็นความมุ่งมั่นร่วมกันที่จะพัฒนากองทัพเรือไปสู่เป้าหมายโดยสามารถส่งมอบคุณค่าให้แก่ประเทศชาติคือ การเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ สาระสำคัญทางยุทธศาสตร์ที่มีผลต่อการกำหนดวิสัยทัศน์กองทัพเรือ การเดินทางสู่วิสัยทัศน์กองทัพเรือพุทธศักราช 2567 ยังคงต้องอาศัยสาระสำคัญทางยุทธศาสตร์เป็นตัวกำหนด ผลประโยชน์ของชาติทางทะเลกับความหมายที่กว้างขวางมากกว่าในอดีต ความหมายครอบคลุมทั้งผลประโยชน์ที่สามารถวัดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ และผลประโยชน์ที่ไม่สามารถวัดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ รวมถึงพื้นที่นอกอาณาเขตทางทะเลของไทยในภูมิภาคต่างๆของโลกที่ประเทศไทยมีผลประโยชน์ไปถึงอีกด้วย การเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคง ปัญหาความมั่นคงทางทะเลนับวันยิ่งจะมีความซับซ้อน 10 ปีข้างหน้าที่ประเทศไทยและกองทัพเรือจะต้องเผชิญ ทิศทางนโยบายและยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของประเทศที่เกิดขึ้นใหม่ เช่น นโยบายความมั่นคงแห่งชาติ และยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติทางทะเล ผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของกองทัพเรือในอนาคต อันเนื่องมาจากทิศทางการพัฒนาประเทศ ทิศทางความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างประเทศต่างๆในอาเซียน การรักษาความสัมพันธ์ทางทหารกับชาติมหาอำนาจและมิตรประเทศคือตัวอย่างที่สำคัญที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของกองทัพเรือในอนาคตทั้งสิ้น ความคาดหวังที่มีต่อกองทัพเรือในอนาคต กำลังพลทุกระดับภายในกองทัพเรือและจากหน่วยงานภายนอก รวมทั้งภาคเอกชน ต่างเห็นพ้องที่จะต้องการเห็นการมีบทบาทนำในการรักษาความมั่นคงทางทะเลในอาเซียน การเป็นหน่วยงานหลักในการรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ทางทะเลของไทย มีกำลังรบที่สมดุลและเหมาะสม เป็นกองทัพเรือที่ทันสมัยและมีขีดสมรรถนะสูง ความคาดหวังเหล่านี้คือคำตอบในการก้าวเดินในช่วงระยะเวลา 10 ปีข้างหน้าของกองทัพเรือ บทบาทของกองทัพเรือ จากภารกิจหน้าที่และปัจจัยต่างๆดังที่กล่าวมาทำให้เกิดบทบาทของกองทัพเรือที่สำคัญได้แก่ บทบาทในการปฏิบัติการทางทหาร บทบาทในการรักษากฎหมายและช่วยเหลือ บทบาทในกิจการระหว่างประเทศ บทบาทสำคัญทั้ง3ประการนี้จะเป็นบทบาทที่สำคัญของกองทัพเรือในทศวรรษหน้าต่อไป แนวทางการพัฒนากองทัพเรือ เรือหลวงลำหนึ่งกำลังเดินหน้าไปในทะเลเพื่อเดินทางสู่เป้าหมายพร้อมด้วยภารกิจที่รออยู่ข้างหน้า ใบจักรเรือทำหน้าที่ขับเคลื่อนเรือให้เดินทาง เราอาจเปรียบเทียบใบจักรเรือนี้เป็นใบจักรแห่งการพัฒนา และขับเคลื่อนกองทัพเรือดังนี้ การพัฒนาด้านองค์วัตถุ ด้วยการเสริมสร้างยุทโธปกรณ์ให้มีขีดความสามารถสูงครบทุกมิติ มีจำนวนที่เพียงพอมีความทันสมัยและสมดุล โดยเฉพาะการจัดหาเรือดำน้ำซึ่งยังคงเป็นความจำเป็นอย่างมากในช่วง 10 ปีข้างหน้า การจัดหาเรือฟริเกตสมรรถนะสูงที่เป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถจากเรือฟริเกตยุคเดิมให้มีขีดความสามารถในการรบอย่างสมบูรณ์ทุกมิติ การจัดหาจรวดนำวิถีต่อสู้อากาศยานทดแทนอาวุธปืนต่อสู้อากาศยานให้กับหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง การจัดหาระบบอากาศยานไร้นักบินเข้ามาใช้เสริมขีดความสามารถในการปฏิบัติการของอากาศ navy และทดแทนในส่วนที่หมดอายุการใช้งานลง พัฒนาระบบการรับรู้เท่าทันสถานการณ์และการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารทางทะเล พัฒนาระบบการปฏิบัติการข่าวสาร พัฒนาระบบการทำสงครามไซเบอร์ให้มีขีดความสามารถทั้งเชิงรับและเชิงรุก รวมทั้งจะต้องพัฒนาระบบการปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง ให้ได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนจะเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนผ่านกองทัพเรือจากระบบอนาล็อกเป็นระบบดิจิทัล รองรับการปฏิบัติการทางทหารตามแผนป้องกันประเทศในอนาคต ที่จะมุ่งเน้นการใช้ขีดความสามารถร่วมระหว่างเหล่าทัพทั้งสิ้น การพัฒนาเพื่อนำไปสู่การพึ่งพาตนเองในห้วงระยะเวลาอีก 10 ปีข้างหน้า โครงสร้างกำลังรบของกองทัพเรือจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม โดยเฉพาะการจัดหายุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือ จะมุ่งเน้นการพัฒนาเพื่อการพึ่งพาตนเอง ทั้งในเรื่องการสร้าง ซ่อม และปรับปรุง โดยเน้นการวิจัยและพัฒนาเชิงประยุกต์ การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และการดำเนินการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน การพัฒนาด้านองค์บุคคล ความรู้ ทักษะ และความเชี่ยวชาญตามสาขา อาชีพของกำลังพล
About the exact แต่ถ้าสมมติประธานเราเปลี่ยน
เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากในการพัฒนากองทัพเรือในอนาคต การพัฒนากำลังพลโดยการนำระบบการจัดการกำลังพลสมัยใหม่เข้ามาใช้เป็นเครื่องมือ การจูงใจเพื่อให้เกิดการพัฒนาตนเอง การปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการจัดการกำลังพลให้สอดคล้องกับแนวทางการจัดการกำลังพลสมัยใหม่ รวมทั้งการปรับปรุงระบบการพัฒนากำลังพล จะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังพลให้มีขีดสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งงานเป็นหลัก ทั้งในเรื่ององค์ความรู้ ทักษะ ความเชี่ยวชาญ ทัศนคติ และมุ่งเน้นการสร้างระบบการแข่งขัน เพื่อผลักดันให้เกิดการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนให้กองทัพเรือมีผลการปฏิบัติงานที่ดี สร้างผลงานที่มีคุณภาพ และมุ่งสู่การเป็นกองทัพเรือมืออาชีพ การพัฒนาด้านองค์ยุทธวิธี ด้วยการพัฒนาหลักนิยม ยุทธวิธี และองค์ความรู้ ให้เท่าทันกับเทคโนโลยีทางการทหาร และการจัดหายุทโธปกรณ์สมัยใหม่เข้ามาใช้ การพัฒนาแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกับนานาประเทศ โดยเฉพาะการปฏิบัติงานเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางทะเลระหว่างประเทศ จะต้องสร้างความชัดเจนในแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกับชาติสมาชิกอาเซียน และประเทศคู่เจรจาในการปฏิบัติงาน การรักษาความมั่นคงทางทะเล การช่วยเหลือทางมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติ การต่อต้านการก่อการร้ายทางทะเล และการปฏิบัติการที่เผชิญกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ต่างๆ เป็นต้น การพัฒนาด้านการบริหารจัดการกองทัพ การขับเคลื่อนให้การดำเนินการตามแนวทางการพัฒนาด้านองค์วัตถุ องค์บุคคล และองค์ยุทธวิธี มีความก้าวหน้า มุ่งสู่เป้าหมายที่ได้วางไว้ โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนากระบวนการวางแผน และการบริหารงบประมาณของกองทัพเรือ การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการให้มีมาตรฐานระดับสากล การพัฒนาระบบการกำกับดูแลองค์กรที่ดี กองทัพเรือให้ความสำคัญกับการดำเนินการให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลในองค์กร และความรับผิดชอบต่อสังคม รวมทั้งพัฒนาระบบการประชาสัมพันธ์ และการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของกองทัพเรือ นับแต่นี้ต่อไปคือก้าวใหม่อันสำคัญของกองทัพเรือ ที่เหล่าทหารเรือทุกนายจะก้าวเดินเพื่อไปสู่วิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ โดยสามารถส่งมอบคุณค่าให้กับประเทศชาติ คือ การเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจสืบไป